ที่อาจารย์บนไว้ว่าถ้าหวยมา จะมอบหอกให้ปู่ โอ้เมตร 70นะครับนะ
เมตร 70 นะครับอาจารย์ฐาน17 นิ้ว
ฐานก็17นิ้วนะครับสวยนี่
ครับ
เอามีอาวุธแล้วสิพอชนะอยู่บ่เนาะลบครั้งนะครับยูทูบเบอร์วิ่งพัดกันเด้อ
71 รอบ
หน้า71รอบกันออกถ้าออก17ก็คือ17รอบแต่ถ้าออก71ก็คือ77 71รอบเอาปูเอาอย่างสี่เลยเอา
อ้าว เฮงรวยนิวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปู่องค์ดำตำหนักปู่ใหญ่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อาจารย์นอตตี้จะทำพิธีมอบหอกอนันตเศรษฐ์ให้กับปู่องค์ดำนะครับเดี๋ยวเรามาดูพิธีกันเลยนะครับว่า เราก็ยังไม่เคยเห็นเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเรามาดูนะครับ นี่นะครับ
จะตั้ง
ตอนนี้หอกอนันต
หรือว่าเราย้ายได้ไหม
เศรษฐ์นะครับมาแล้ว
เราย้ายได้ใช่ไหม
นี่ครับ
โอ้งั้นผมจะทำพิธีก่อนผมจะไปตั้งพิธี อ๋อคือเราย้ายได้โอเค
นี่ครับหอกอนันตเศรษฐ์นะครับ
มา โฆษณา เดี๋ยวผมถือก่อน
มาแล้วอาจารย์นอตตี้ถือแล้วนะครับ นี่ครับ
นี่เลย
มันปรากฏการณ์สั่งเม็ด80 ช่างมาทำให้มัน
นี่ครับ
balance 1.7 แล้วก็ฐานกว้าง 17 นิ้ว
โอ้
1.70
ฐานกว้าง 1.70
ความยาวจากฐานถึงปลายอะค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็ฐานกว้าง 17
1.7
ฐานกว้าง 17 นิ้ว
ฐานกว้าง17 นิ้ว
3 นิ้ว
ฟังนะครับมี17ด้วยนะครับ
มันบังเอิญมาก
มาแมนสิไปลบเองบัตรที่เนี่ย
<laughs>
ครับสวัสดี FC ทุกช่องนะครับแล้วก็สวัสดี FC ทางไลฟ์สดเพจแล้วก็ทุกเพจทุกช่องเลยวันนี้นะครับ เป็นวัน ที่เราจะถวายหอกอนันตเศรษฐ์ตามสัจจวาจาที่อาจารย์ได้ลั่นไว้ว่าถ้างวดเมื่อกี้91มาล่างเราลบชนะเราจะถวายหอกให้ปู่ถึงไม่เข้าเราก็จะถวายนะงวดก่อนเราพูดอย่างนี้แต่ก็ขอปู่ให้เข้าในชุดเน้นของเราวันนี้หอกอนันตเศรษฐ์ได้มาถึงแล้วพร้อมฐานนะครับอันนี้จะเป็นหอกอนันตเศรษฐ์นะครับหอกอนันตเศรษฐ์นี่ก็คืออะไรคืออาวุธประจำกายของปู่องค์ดำที่องค์ปู่พญาอนันตนาคราชมอบให้ ปู่องค์ดำเพื่อที่จะไปรบกับพญาครุฑนะอันนี้ตามประวัตินะครับแล้วก็รบชนะกลับมาเพราะหอกอนันตเศรษฐ์เวลา เคี่ยงไปนี่ดึกไปเนี่ยจะกระจายเป็นพันหอกเป็นพันเล่มเลยนะครับเนาะก็เป็นที่อาจารย์บนไว้ว่าถ้าหวยมา จะมอบหอกให้ปู่นะครับเพื่อเอาไว้ให้ปู่ไว้สู้รบล่าง71เฮ้ นะ ก็หอกมาแล้วครั้งก่อนขนาดยังไม่มีหอกเราก็ลบชนะ ครั้งนี้เราก็ต้องลบชนะอีก ก็บอกปู่ว่าถ้าหอกได้หอกแล้ว งวดนี้พรุ่งนี้เข้าอีก ก็จะถวายธนูต่อธนูประจำกายอีกอาวุธหนึ่งนะครับไว้แต่ซอยตกเหมือนเลยนะครับเด้อจะเป็นธนูเฮ็ดให้ปูนะครับ แล้วก็องค์ย่าจะเป็นลูกแก้ว อัญมณีแก้วนะครับ มณีจันทาถวายแล้วก็องค์ปู่เวทจะเป็นผ้าแดงนะครับเนาะรอบนี้ก็จะบนก็ถ้ามาพรุ่งนี้ในชุดเน้นนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7ก็จะมี 79 76 69 แล้วก็ 71 นะครับ 79 79 76 69 แล้วก็ 71ถ้ามาในขอบอกภาษาอีสานน้ำแล้วกันเพราะปูมากอีสานนะถ้ามาในซีคู่นี่ก็จะถวายธนู ถวายลูกแก้วให้ยามณีจันทร์แล้วก็ผ้าแดงให้ปูเวทนะครับจังไหนก็จะถวายอยู่แล้วตั้งใจถวายอยู่แล้วแต่ก็อยากให้ปูให้ย่าให้ปูเวทเนี่ย ให้มาในชุดที่เขากาวเข้าไปบางต้นนั่นก่อนคือ79 76 69แล้วก็71 3ตัวมี796กับ791อยากให้มาในชุดนี้บ่เอาลูดเอาเจาะส่วนทูบปูนั่นนะครับเด้อ นะครับเนาะ นะครับเนาะมีคนบอกแทนแล้วนั่นล่ะกะมาทูบก็ได้แต่ล่างเนี่ยขอเป็นชุด7ก่อน71ก็ได้79ก็ได้76ก็ได้69ก็ได้นะครับบนนี่เป็นเลขทูบยังสี่ก็ได้นะครับเนาะหรือจะเสียงยังไปทั่ว
ไอ้กินอะไรที่ไหนครับ
กินนารีไว้ที่เดิมครับ
ข้างในบ่
ครับ นะ กะขอให้มาแล้วมื้อนี้ก็จะเฮ็ดพิธีส่ง มอบหอกอนันตเศรษฐ์ให้ปูรับไว้แล้วก็ให้ปูไว้สู่รบกะมืออื่นขอให้รบชนะเด้อเฮารบอยู่นะเรารบกับเจ้ามือเนาะ พรุ่งนี้เราต้องรบชันะเด้อเนี่ย
สาธุคร บ สาธุ
หอกยาวเมตร 70เลยค่ะอาจารย์
โอ้เมตร 70นะครับเนาะ
เม็ด 70 นะครับ
17อย่างเดียวเราตีเข้าแต่17นะ
ฐาน17นิ้วอาจารย์ฐาน17นิ้ว
ฐานก็17นิ้วนะครับ
ครับ
ฐานนู้นนะคะฐาน
เนี่ยบินมาเนาะ
ทะเบียน
เฮ้ย
ทะเบียนรถอะไร
6039
6039
นะครับเนี่ยหลายเริ่มหลายตัวแล้วนะเรา
หายตัวแล้ว
แค่นี้เขาก็ว่าพันเลขแล้วนะ
เอาเราอันนี้แหละฐาน 17
ครับเดี๋ยวกะขอทูบนะครับเก้าดอก
ถูกจุดนะครับ
ทูบ9ดอกทูบ9ดอกนะครับ
เจ้าวะ
จะทำพิธี
จุดเลย
ถวายหอกอนันตเศรษฐ์
สวยสวยพี่อ๋อ
สวย
โอ้ยแล้วยิ้มเปื่อยๆ
สีน้ำตาลนะครับเนาะอาจารย์
มีอาวุธแล้วคันนี้มา
ต้องชนะต่อไปเป็นธนูเด้อปูเด้อ
งู
ผลไม้ก็บนแล้วแห่ก็แห่แห่ก็บนแล้วบวกปูไว้หมดแล้วย่ากะที่ได้ลูกแก้วปูเวทได้ผ้าแดงมาเนี่ย เอา
ก็จะได้
แต่ว่าสวยนี่ เอามีอาวุธแล้วที่พอชนะอยู่บ่เนาะรบครั้งนี้
เหมือนกับหนังอะไรนะที่เขามาถ่าย
ไม่มีอาวุธยังชนะอยู่แล้ว
อุบล
อ้าวนี่มีอาวุธแล้วเด้อหอกอนันตเศรษฐ์ครับ
หอกแบบนี้
เอาเฮาที่ทำการถวาย
อยู่ในหนัง ในหนังฝรั่งที่มา
ติดเหมือนบ่ไร
ที่ประเทศก็ที่ อุบลหรือศรีสะเกษอุบล
อาจารย์ถือหอกว่าเป็นทุนหมอคงบาน
ตอนที่กำลังถวายหอกอนัน
อยู่ในนี้อยู่ในป่าเด้ แต่มี
ตเศรษฐ์
ครับ อยู่ที่เดิมแต่มีคือแต่มีมือสารจังไหนวะแต่มีนี่
สวนครับ
โอ้ยบอกกันดี
พี่มี ที่เดิม
เอายูทูบเบอร์ ขอทางหน่อยครับ
มีกินรีมา ทำพิธีถวายนะครับ
ไป ดีนะอยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตั้งไหน น้องกันเด้อเอาตามผมบอกนะครับเด้อโทษเด้อครับเขาเลยครับ เขาเลยเด้อเขาเลยเด้อคุยกันได้
ปริตวานะเมตังสะเมตาภะทันตาอะวิคิตาจิตาปริตังพนันตุสัพเพกาเมจะรูเปกิริสิกะระตะเตจันตะลิเกวิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนะคหเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจายันตุเทวา สละทละวิสเนยคะคันธวนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังคาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยมหันตาธัมมัสสวนกาโรยมหันตาธัมมัสสวนกาโรยมหันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปีกายะวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปีกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตาจะมหาลาโภปิโยนาคสัมมิตัง ปูเอ้ยลูกอาจารย์นอตตีนายนาตพลสุปปิน ได้นำหอกอนันตเศรษฐ์ที่ลูกได้บนบานบอกปูไว้ว่าถ้าเลขงวดวันที่1ธันวาเขาในชุดเน้นของเฮาซึ่งเลขออก91ล่าง97บนลูกก็เลยนำหอกมาถวายปูแล้วเมื่อปูรับลูกแล้วลูกซื้อเอิ้นปูลงมาให้ปูมารับเอาหอกอนันตเศรษฐ์ไว้เป็นอาวุธประจำกายปูบารมีปูเอาไว้สู่รบบอกง่ายๆให้เฮารบชนะคือเทือก่อน เด้อลูกได้นำมาถวายแล้วมื้อนี้ลูกก็ตั้งใจตั้งจิตเฮ็ดมาอย่างดีงามพร้อมฟังว่าจะถือใจปูเด้อไว้ให้ปูได้สู่รบเด้อให้เฮารบชนะอีก อย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นอย่าให้อายคนให้คนซาคนลือฮอดดาวผู้โตเด้อปูเด้อ แล้วก็งวดหน้าเด้อมืออื่นนี่ก็ฮอดมือออกแล้วมืออื่นนี่วันที่16ธันวาคม2566ลูกขอให้เลขเฮาเข้าอีกเด้อ ให้มีชุดเน้นเฮาก็คือมี7นะครับบ่เอารูดบ่เอาวิ่งเอาล่างก่อนมี7 9 7 6 6 9แล้วก็7 1 3ตัวมี796กับ791เลขทูปปูหูอยู่แล้ว นะถ้าเขาอีกลูกจะนำธนูนะครับเขาบ่เขาลูกก็จะถวายอยู่แล้วเป็นธนูเอาไว้ให้ปูอีกไว้ให้ปูได้สู่รบแล้วก็ลูกแก้วให้องค์ยามณีจันทาแล้วก็ผ้าแดงให้องค์ปูเวทเด้อขอปูเปิดเมตตามารับเอาแล้วก็บนเป็นผลไม้เก้าอย่างอีก4ชุดดอกกุหลาบ99ดอก4ชุดถวายปูนำปูเวทองค์ยามณีจันทามนตาวิชุลามณีนฤมาสเทวีเด้อแล้วก็ ถ้า3ตัวลูกเพิ่มเป็น8ชุดเด้อตรงคู่นั้นน่ะอีก2เด้อบ่เกี่ยวกันแล้วก็ล้ำคือเก่าแห่กับแห่จากหน้าอำเภอลูกศิษย์มาถ่ายอยู่หน้าร้านกาแฟเป็นกองเงาแห่มาลานจอดรถคือเก่าแล้วจังเขามาสักการะแล้วลูกก็จะลากลำโพงคือเก่า แล้วพี่อ๋อแล้วก็จะวิ่งพัด71รอบคือเก่าเด้อปู่เด้อ เอา
บนได้นี่
นะบนเลยนี่วิ่งพัดกันเด้ออาจารย์
วิ่งผัดนะครับวิ่งผัดวิ่งผัดวิ่งผัดเอาวิ่งผัด
ยำผม ทีมงานยูทูบเบอร์เนาะ
นะครับยูทูบเบอร์วิ่งพัดกันเด้อ
71รอบ
71รอบพันออกถ้าออก17ก็คือ17รอบและถ้าออก71ก็คือ77 71รอบเอาปูเอาอย่างสี่เลยเอา
จัดเป็น
ชุดใหญ่
ชุดใหญ่เอาชุดใหญ่เลยเอาครับเอาก็เอาไหม
เอา
เอา
คันออก17ก็คือ17รอบแล้วคันออก71ก็คือ71รอบ
เอา
ปูว่าเมตตา
ปูเมตตาเด้อนะครับเด้อ ให้คนซาคนดื้ออย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นเด้อปูเด้อ
สาธุ
ครับแล้วนะครับเด้อ
อาจารย์นี่เป่าแค่หน้าสำนักคนในหลายให้เบิ่งเลยเอา
อาจารย์ราคาหอกอะไร
ราคาหอก30,000ครับ
30,000นะครับ
อุ้ย เลี้ยวไปแล้ว
ปักให้
ไม่เห็นเลยกี่นี่ไหน ไม่เห็นตอน
ปักแล้ว
บอกเลย
ถวายเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้ ทุกท่านโชคดีนะครับจะมา17หรือ71พี่อ๋อก็ได้วิ่ง
วิ่งด้วยกัน ผัดกัน
วิ่งผลัดนะครับยูทูบเบอร์
ผมก็จองไว้7รอบ
สาวๆก็วิ่งด้วยใช่ไหม นี่เห็นไหมสาวๆก็วิ่ง
วันที่16ผมลานะ
ให้มันจริงนะให้มันจริง
มาโหลด71นี่
ให้มาโหลดเถอะนะ
หนุ่มๆได้ยินพรุ่งนี้ส่งกำลังใจช่วยสาวๆเด้อหนุ่ม
ๆแรงเลยแรงสาธุ71นี่แหละ ตัวนี้ละ
พี่เหมาคนเดียวก็ได้
เนาะก็มาเนาะ
ใจเปล่าอ่ะ
เนาะ
เราพี่อ่ะ
อาชีพแสนไม่เกิด
โอ้มีมาลัยให้ด้วยนะครับ
เอา6 ล้านเลย
มีมาลัยให้ด้วยนะ
แรงครับ
แรง
ได้กับสิย่อมแรงแม่ครับแรงถึงย่อมแรงเด้อคอยมานะครับสาธุสาธุ
สาธุครับ
มีเลขด้วยครับ เนี่ยเราโชว์หลายผมจะหลายตัว
อันนี้คือที่เป็น
ใช่17
มันมี74774ด้วยเหรอ
ไม่ใช่นี่ใบเซียมซีเรา ขอพ่อปู่เจ้าที่
จะเดี๋ยวทำฐานแล้วจะไว้นี่
ขอบคุณนะคะมีคนมาขอโชคไปของงานเป็นที่
เรือคนแปดรอบ
น้ำเข้าไปเอาด้วยครับเด้อ
น้ำมะพร้าว
พูดเมื่อกี้เนี่ย
ลูก
เดี๋ยวก็ติด
ความคมนะครับ
บนบ้านได้ไหมปู่
เอา
อ้าว เฮงรวยรวยรวย
ปูเด้อเอา
เอาเด้อปูเด้อ
17รอบคัน7 1 7 11รอบวิ่งครับ
มี77รอบ71 71รอบนะครับ
ร้อยครับ
มานะครับจะให้ขายหนาขายตาเด้อปูเด้อครับ โอ้ยหอกงามงาม ครับหอกงามงาม
แก้วมาแบ่ง
ครับ